เวลาจะขายสินค้าไม่ต้องพูดถึงสินค้าเลยก็ได้นะครับฟังไม่ผิดครับ ไม่ต้องพูดถึงสินค้าเลยก็ได้ คือหลายๆคนน่ะชอบคิดว่าเวลาจะขายสินค้าต้องรีบพูดจุดเด่นข้อดีโปรโมชั่นต่างๆ ใช่ไหมฮะ เช่น product ตัวนี้เบี้ยสั้นคุ้มครองนานลดหย่อนภาษีได้ blah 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 ปัญหามีอยู่นิดเดียวครับ ก็คือไอ้สิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตคนที่ฟังหรือคนที่ดูเลยอะสิ ลองคิดภาพตามนะ ถ้าเกิดว่าเราไถฟีดอยู่แล้วเจอคลิปหนึ่งอะครับมาพูดแต่โปรโมชั่นพูดแต่สินค้าเฮ้ยเรารู้เลยว่าคลิปนี้มันเป็นโฆษณาใช่ไหมส่วนมากเราก็ปัดผ่านอยู่แล้วถูกไหมดังนั้นถ้าอยากจะทำคอนเทนต์ให้คนดูคลิปเราจนจบเนี่ยผมเคยบอกแล้วนะว่ามันมีหลักการสำคัญอยู่นะครับคนที่ดูคลิปเราเนี่ยเขาจะต้องได้1ใน 3 อย่างนี้นะ 1. ได้ความรู้ 2. ได้อารมณ์ 3. ได้มีส่วนร่วม ลองเปลี่ยนเป็นแบบนี้ดูไหมครับ ผมเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งนะ รับราชการล่าสุดนะเข้าโรงพยาบาลไปเสียไปเกือบแสน ตอนแรกนึกว่าจะเบิกได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเรื่องใหญ่เลยต้องรีบกลับมาวางแผนการเงินใหม่ เพราะที่คิดว่าเคยเบิกได้ ตอนนี้มันกลับเบิกไม่ได้แล้ว เป็นไงครับ ฟังแล้วดูน่าสนใจไหมหลักการนี้สามารถใช้ได้กับแทบทุกคอนเทนต์เลยนะครับจำไว้ว่าไม่ต้องรีบพูดถึงสินค้านะครับ พูดถึงเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับคนฟัง ลูกค้าเราเป็นใครเขาสนใจเรื่องอะไร เอาเรื่องนั้นนะมาทำเป็นคอนเทนต์ ถ้าทุกคนอยากจะเรียนรู้การสร้างตัวตนสไตล์นักวางแผนการเงินแบบมืออาชีพนะครับ สามารถปัดขวาเข้าไปดูคลิปอื่นๆหน้าช่องได้เลยนะ ผมทำคลิปฟรีมีเทคนิคดีๆอีกเพียบเลยครับ